สวัสดีครับ วันนี้เรามาโปรโมทคอร์ส ขออนุญาตโปรโมทคอร์สหน่อยนะครับ ก็เป็นคอร์สเรียนของผมเองนะครับ เป็นคอร์สเรียนเกี่ยวกับการเทรด forex ทองคำคริปโตนะครับ ก็ใช้เวลาเรียนประมาณ หนึ่ง เดือนเต็มนะครับ แล้วก็ทำการบ้านอีกประมาณ หนึ่ง เดือน มีการตรวจการบ้านทำการบ้านตลอดนะครับ ราคาคอร์ส เก้าพันเก้าร้อย บาท แต่ถ้าว่ามาเป็นแก๊งนะครับ มาหลายคนก็คือมากกว่า หนึ่ง คน ก็รับส่วนลดท่านละ หนึ่งพัน บาท ก็เหลือท่านละ แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ จะยกมาสัก สิบ คนก็ได้ครับ เหลือ หนึ่งพันแปดร้อย บาททุกคนนะครับ เนื้อหาเรียนก็มีประมาณนี้ครับ เป็นวันแรกนะครับ วันแรกๆจะเป็นการพิสูจน์ทฤษฎีนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดตัวนี้นะครับ วันแรกจะเป็นการพิสูจน์ทฤษฎีว่าทฤษฎี Dow Theory นะครับ สมมุตินะ Dow Theory เนี่ยเราจะเข้าเทรดตามโครงสร้างขาลงเนี่ยนะครับ เราจะ win rate ดีไหมนะครับ เราจะแค่ทฤษฎีดาวอย่างเดียวเนี่ย เราจะอยู่รอดในตลาดได้ไหม เบรกโครงสร้างเนี่ยทำ low ต่ำกว่านะครับ ไอ้ทำ high ต่ำกว่า หลุด low sell ตรงนี้นะครับ อืม แค่เนี้ยจะอยู่รอดในตลาดได้ไหม เดี๋ยวจะเอา อี เอ มาทดสอบให้นะครับ อี เอ เป็น อี เอ พวกนี้ นี่ผมกำลังรัน อี เอ อยู่ อืม อ่ะ ไม่ขึ้นนะครับ ผมมาอัดจอละค้าง อย่างนี้ นี่นี่มาละนะครับ เป็น อี เอ รันสี่ตัวเนาะ เดี๋ยวผมปิดทิ้งไปก่อน เอ่อ โปรโมชั่นนะครับ ตอนเนี้ยทำใกล้เสร็จแล้ว สำหรับคนที่สนใจนะครับ ที่จะมี อี เอ ไว้เทรดนะครับ นี่นี่มาดูหน้านี้ก่อนก็ได้นะครับ อี เอ เป็นตัวนี้นะครับ ตัวที่ทำเสร็จไปแล้วนะ คือเทคนิคได้หมดนะครับ แล้วก็มีช่วงจังหวะดอดาวที่เราเอาไปปรับ เอาไปปรับใหม่นะครับ ถ้าพวกเราอยากเทรดกองทุนนะ เนี่ยนะครับ ทุนเริ่มต้นที่หมื่นเหรียญนะครับ จบปีได้ประมาณ หมื่นหกพัน อันนี้ที่มันย่อมาเนี่ยคือมันยังปิดไม่หมดนะ มันจบปีก่อนมันเลยตัดให้นะครับ ถ้าจะเอาไปเทรดกองทุนเดี๋ยวจะต้องปรับลดดอดาวนะครับ ปรับแต่งอีกหน่อยนึงก็จะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะคนที่จะเรียนกับผม เดี๋ยวผมให้ อี เอ ตัวนี้เอาไว้ไปลองไปรันกองทุนนะครับ ก็วิผมแนะนำว่ารันสักสองกองนะ กองละ ห้าพัน ดอลก็ได้นะครับ สักสองกอง แล้วก็ปรับ risk มันต่ำๆ ก็จะได้มีเงินเอาไว้ใช้ละรายเดือนเนาะ อืม ก็เป็นพวกนี้ครับ ทุกทุกตัวรัน real tick หมดนะ ถ้าถ้ามีเงินส่วนถ้ามีเงินตัวเองนะครับ ก็ยิงประมาณนี้ ทุนทุน หนึ่งหมื่น นะครับ ทุน หนึ่งหมื่น กำไร หนึ่ง ปี สองพันหกร้อย นะครับ สองพันหกร้อย ดอล อ่า ดอดาว maximum drawdown นะครับ จะอยู่ประมาณ สิบสาม ดอล นะครับ หรือว่าจะจะเล่น risk ให้มันเอ่อดอดาวต่ำๆอย่างเงี้ย อย่าง หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับ ก็ หนึ่งพันเก้าร้อย เนาะ ไม่ต่างกันมากนะ สิบสาม กับ เก้า เนี่ย ดอดาวนะครับ ก็ทุนไอ้พวกกำไรก็จะน้อยลงนะครับ ให้ฟรีเลยสำหรับคนที่เรียนนะครับ เอาไปถ้าถ้ามีตังเทรดเองนะ เทรดเองเลย สบายไม่ต้องไป run กองทุนนะครับ ถ้าสมมุติว่า กองทุนมันจะให้พวกดอดาวมันจะประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ อะ ถ้ามีตังเราเองลงไว้สักพันดอลก็ได้ครับ run ได้เลย เนาะเพราะว่าผมเองผม run real tick ไว้นี่ based on real tick คือการ run ที่ละเอียดที่สุดแล้ว อันนี้เป็นพวก run หยาบนะครับ Open High Low Close เนี่ย โอ เอช แอล ซี เนี่ย run หยาบ Every tick ก็หยาบอยู่แต่ based on real tick นี่ ดีสุดเนียนสุดนะครับ เดี๋ยว run เลยแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวผม run ให้ปีหนึ่งนะครับ ผมปรับ risk ลงมาละ ลงมาจากจากชุดนี้ ลงมาจากชุดนี้นะครับ ชุดเนี้ย run ไว้เนี่ยสิบสี่ คือผมพยายามรีดให้มันได้เยอะๆ ตอนนี้มันก็ run จบที่ สิบสี่ ดอลเอ้ย สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ maximum drawdown นะ ถ้า drawdown relative ก็ประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ balance drawdown relative ก็ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ถ้าถ้าจะเอาไป run กองทุนยัง run ไม่ได้ตัวนี้นะครับ แต่ run พอร์ตส่วนตัวนะ run ได้ หนึ่ง ปี ทุนหมื่นทุน หนึ่งหมื่น นะครับ แล้วก็ total net profit ประมาณ สี่พัน ก็คือกำไรนะครับ เป็นบอทที่ผม จะให้วาง margin วางวางเงินไว้ประมาณสี่ประมาณ หนึ่งหมื่น นะครับ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ ถ้ามีนะครับ ถ้าไม่มีก็พันหนึ่งก็ได้ แล้วเราก็สามารถถอนได้ตลอดนะผมผม เอ่อ ใช้ lot start เป็น fix lot นะครับ ถ้าถ้าสมมุติว่าเราใช้ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ ศูนย์จุดหนึ่ง ตลอด เนาะเทรดสี่คู่เงินนะครับ มี อี ยู ยู แคด อี จี แล้วก็ ยู เอส ดี Swiss franc นะครับ เอาไว้ run เล่นๆเนาะหาตังค์ไป ก็ลงสักพันดอลก็ได้ครับ ก็ expect ก็ประมาณ ดันให้มันดุๆหน่อยก็ สี่ร้อยห้าร้อย ต่อปีนะชิวๆนะครับ แต่ถ้าจะจะอัดให้มันแรงกว่านั้นก็ได้ ทำได้อยู่แล้วนะครับ อืม แต่มันไม่ใช่บอทที่มันเป็นบอทเอารวยเนาะ <laughs> บอกไว้ก่อนนะครับ เอามาคอร์สกันต่อ พิสูจน์ทฤษฎีเสร็จแล้วนะครับ ก็เป็นพวก chart pattern นะ price action เป็นพวก order block แท้ๆ ลักษณะ order block bearish order block อะไรเป็นไงนะครับ จะได้มาจัดการกัน แล้วก็เป็นพวก Wyckoff Logic นะครับ ก็คือการสะสมราคาของ Wyckoff เนาะอืมก็มัน Wyckoff ก็จะเป็นลักษณะเนี่ย ก็จะมีพวก indicator เข้ามาประกอบสักหน่อยหนึ่งเป็น บี อี บี ซี นะครับ buying climax selling climax นะครับ อันนี้มัน เอส ซี นะจำไว้สักนิดหนึ่งแล้วก็มีมีสปริง ตรงนี้มีสปริง แล้วก็มีซ้อนนะครับ ซ้อน phase distribution อะไรพวกนั้นนะ เดี๋ยวจะมาประกอบให้นะครับ correction vs correction ก็ดูว่า correction ที่ส่งมาเนี่ย เนี่ยไอ้ correction ตัวเนี้ย มันจะอ่านโครงสร้างแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ อืม ประมาณนี้ เอ็ม เอ ซี ดี Divergence ไปดูได้ที่ตรงนี้ ที่ตรงนี้นะครับ ตัวอย่าง Intro เอ็ม เอ ซี ดี ใส่ไว้ให้แล้วนะครับ ลองไปดู ถ้าเคยเรียนแล้วก็ ก็ไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าอันนี้มันเป็นของแปลกใหม่เนาะ เอ็ม เอ ซี ดี Divergence เนี่ย มันไม่ค่อยมีในตลาดนะครับ ส่วนใหญ่เป็น อาร์ เอส ไอ นะ อืม <coughs> Elliott Wave and Trend Line นะครับ ว่าง่ายๆนะครับ คือแต่ละ wave อะเขาจะมี Trend Line เป็นของตัวเอง สมมุติว่า wave หนึ่งก็อย่างนี้ มี trend line ของ wave หนึ่งนะครับ พอ break wave หนึ่งเป็น wave สอง แล้วก็จะมีตรงนี้ก็จะมี speed speed line ของเขานะครับ ก็ break ถ้า break speed line ก็เป็น wave สี่นะครับอ่ามันจะเป็นวิธีการจำง่ายๆ วิเคราะห์ง่ายๆ แล้วเราจะได้ ที พี แบบสบายใจนะครับ หาโอกาสหาจังหวะเข้าดูตรงไหนมันสวนเทรนคุ้มไหมสวนไม่คุ้มเราก็จะได้ไม่เล่นนะนะครับ นับ Elliott Wave แบบง่ายๆเนาะไม่ได้ไปวิเคราะห์อะไรมาก ผิดก็อยู่ในใจอะไรประมาณนี้ครับ เพราะว่ามันมีโอกาสผิดได้ตลอดเวลาแหละ Elliott Wave อะฟิโบนัชชีโอเคเอาฟิโบนัชชีนะครับ ก็เป็นพวก Fibo retracement เนาะ extension อะไรนิดหน่อย แล้วก็ expansion ด้วยนะครับอ่า week แรกอะมีการบ้านนิดหน่อยนะครับ ก็เกี่ยวกับการเรียนเนาะ เพราะว่าคอร์สเราเนี่ย มันจะได้เปรียบนะครับ ได้เปรียบกับคนอื่น กับคอร์สอื่นนะครับ ตรงที่ผมมาให้ส่งการบ้านได้อย่างเต็มที่เลย ผมจะตรวจให้ด้วยนะครับ มีไลฟ์ตรวจการบ้านด้วยนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ กลยุทธ์ เอ่อ กลยุทธ์เทรดเนาะ week ที่สอง จะเข้าสู่เนื้อหาที่มันเข้มกว่า week แรกแล้วนะครับ จะเป็นพวกการ การคัดเลือกโซนนะ การคัดเลือกโซนก็คือโซนที่เล่นเป็นพวกโซนแนวรับ หรือไม่ก็โซนแนวต้านนะครับ ก็ราคาก็จะวิ่งอย่างนี้นะ คือเราก็จะได้เลือกโซนถูกนะครับ กฎของเวลา กฎของเวลามี sideway อย่างนี้นะครับ ซ้อน ซ้อนกัน ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็น เป็น sideway ที่มันซ้อนซ้อนซ้อนกันนะ ทำแบบโครงสร้างดาว เราจะต้องเอาเวลากฎของเวลาเข้ามาใช้ ถ้า ถ้ามันจะขึ้นนะ มันจะต้องถูกกฎของเวลา แล้วก็เป็นสูตรของ Day Trade นะครับ ที่ผมใช้เทรดอยู่ปัจจุบันนี้เนาะ แล้วก็ต่อไปก็เป็นพวก Order Block นะครับ Valid Pullback Liquidity Inducement นะครับ ก็พวกนี้จะเอาไว้ใช้ใน Lower Time Frame นะครับ เป็นตั้งแต่ เอ็ม สิบห้า เอ็ม หนึ่ง เอ็ม ห้า ลงมานะครับ ที่เอาเราเอามาใช้ Day Trade นะครับ Smart Money Trap ด้วยเนาะ ที่มันเป็นกับดักอะไรของมันนะครับ อืม break Market Structure break แท้ๆเบรกยังไง แบบไหนเบรกไม่แท้นะครับ ก็จะได้วิเคราะห์โครงสร้างถูกนะครับ แล้วก็ทำการบ้าน สัปดาห์ที่สามก็เป็นธรรมชาติราคาแล้ว sideway สองเจ็ดศูนย์ การเคลียร์ คิว สิบ นะครับ ก็ไอ้พวกเทรนที่เทรนไหนที่ราคามันขึ้นไปเงี้ย ขึ้นไปแบบ compression อะแล้วพอถึงประกาศข่าวแล้วมันทิ้งลงทันทีอย่างเงี้ย เรารู้ทันทีนะครับ โดยวิชาของธรรมชาติราคานะ ธรรมชาติราคาจะบอกได้นะครับ เราจะได้ซัดมาได้อย่างเต็มที่เลยไง อืม เนี่ยราคาที่เขาทำขึ้นไปเงี้ย พอประกาศข่าวปุ๊บ ราคาทิ้งลงมา ทีหนึ่ง แล้วก็ที่เหลือใส่ลงมางี้เลยนะครับ ได้ได้ อ่านวิเคราะห์เทรนตรงนี้ วิเคราะห์ให้มันถูกต้องนะครับ ได้หมด เราได้ตังค์แน่นอนนะครับ แล้วก็ demand supply นะ จะเน้นให้หน่อยนะครับ มันจะได้เอาไปประกอบกับการคัดเลือกโซนนะครับ <coughs> แล้วก็การบ้านเหมือนเดิมนะ สัปดาห์ที่สี่ก็สรุปบทเรียนนะครับ สรุปบทเรียนเนี่ยเอามา คือมันเป็นการร้อยเรียงเรื่องนะครับ ของกลยุทธ์แต่ละช่วงนะครับ เนี่ยเนี่ยแต่ละกลยุทธ์เนี่ยนะครับ เราจะเอามาร้อยเรียงด้วยประสบการณ์ของผมนะครับ อืม ว่าเราจะ day trade แต่ละวันเนี่ยจะหาเงินสักวันละ ห้า อาร์ สิบ อาร์ เนี่ยครับ เราจะใช้วิธีไหนเนาะ เพราะว่าแต่ละกะแต่ละ แต่ละหมวดหมู่แต่ละวิชามันมีความบางทีมันมีความขัดกันนะครับ บางทีมันไม่มันมันจะต้องใช้ประสบการณ์ในการอ่านโครงสร้างอะไรพวกนี้ครับ ผมจะเอามาร้อยเรียงให้มัน <coughs> เข้าใจง่ายนะครับ แล้วก็คอร์สนี้นะครับก็มีจุดเด่นนะ อันนี้ถือเป็นจุดเด่นของคอร์สนะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นเรียนรู้เทรดมาสักพักแล้ว มีความเข้าใจเกี่ยวกับ Price Action Price Action อะไรพวกนี้นะครับ เกี่ยวกับ Indicator มีสักนิดหน่อยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับ Part Time Trader นะครับ คนที่ไม่มีเวลามานั่งเฝ้าจอทั้งวัน ก็เป็นพวกเทรดในเวลาอย่างผมเนี่ยนะครับ เป็นพวกพนักงานออฟฟิศนักศึกษาและก็อาชีพอื่นที่ไม่สามารถเฝ้าจอได้ทั้งวัน เหมาะมากนะครับ สนใจมาเรียนได้ อืม ประเภทของวิชาก็ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกดาวนะครับ ดาวเป็นหลักเนาะ มองดูโครงสร้างเป็นหลัก Demand Supply ไอ ซี ที นะครับ แล้วก็ Elliott Wave ประยุกต์นะ Elliott Wave Apply ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูซิ เราไปถึงไหนละ อ่ะ <coughs> เทรดสี่ตัวนะครับ จังหวะย่อ อันนี้ทุนเริ่มต้นที่ที่หมื่นนะครับ ย่อมาประมาณ สี่ร้อย แล้วก็ขึ้นต่อนะครับ ผมกำลังเทสอยู่ อาจจะมีวิธีการแก้ไม้อะไรเข้ามาเสริมสักนิดหนึ่ง เนื่องแต่ว่าดอดาว สี่ร้อย ก็ สี่ร้อย ต่อหมื่นจากหมื่นก็ สี่เปอร์เซ็นต์ อ่า ดอดาว สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อืมอืม สี่ร้อย ก็ สี่เปอร์เซ็นต์ ถ้า สี่พัน ก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ รับได้มั้งนะครับ ก็เดี๋ยวลงคลิปนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาแปะให้นะครับ ก็ยินดีนะครับทุกท่านที่มีความสนใจเข้ามาเรียนเนาะ ตอนนี้ก็เปิดรับแล้วนะครับ จะสตาร์ทคอร์สแรกประมาณกลางเดือนธันวานะครับ แต่ก็เข้ามาก่อนได้เนาะ เพราะว่าช่วงตั้งแต่หลังวันที่สิบไปนะครับ จะเป็นช่วงการซักประวัติเนาะ อืม <coughs> เดี๋ยวคอร์ส เอ่อ อันนี้ผมจะอัพลง YouTube ด้วยนะครับ ใน YouTube ก็ถ้าสนใจผมจะแปะลิงก์ Discord ไว้ข้างล่างใต้ Description นะครับ สามารถเข้ามาได้เลยนะ ถ้าเข้ามาไม่ได้ก็ แอด Facebook มานะครับ เป็น Facebook Fanpage นะ One Way Ticket นะครับ อยู่ตรงนี้ เอ่อ กดกันอยู่ อยู่ตรงไหนนะ อันนี้เป็นเรียนฟรีนะครับ เดี๋ยวผมหาก่อนนะ อืม กฎการอยู่ร่วมกันต้อนรับ ไม่น่ามี พูดคุยทั่วไปก็ไม่มี เอ ห้องเรียนรวมแจ้งข่าว อ่า อยู่แจ้งข่าวครับ ก็อยู่ตรงนี้ฝากติดตาม อืม นี่ครับ ถ้าไม่ไม่สามารถเข้าลิงก์ได้ก็ add เฟซ add เพจนี้มานะครับ one way ticket นะครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะ ถ้ามีโอกาสได้มาเรียนด้วยกันก็ถือว่าเป็นโชคดีของพวกเรานะครับ มีอะไรมีความรู้อะไรดีๆ ผมจะอัปเดตให้ทุกท่านได้ดูตลอดนะครับ แล้วก็ถ้าสนใจจริงก็อย่าลืมนะครับ ทักมาที่ Facebook เฟซนี้ก็ได้นะครับสำหรับคนที่เห็นดูใน YouTube เนาะเดี๋ยวผมจะติดต่อให้ติดต่อกลับนะครับอ่ะโอเค ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับอืมสวยงามเลยนะ วิ่งไป นี่ห้าเดือนนะครับหกเดือน ก็ได้ประมาณพันดอลเนาะหกเดือนพันดอลก็ตอนนี้ก็สามหมื่นเจ็ดพันดอลก็เปิดชิวๆไปครับ อันนี้ผมทำตั้งทุนไว้สูงไว้งั้นแหละ แล้วจริงๆมันรันทุนพันหนึ่งก็รันได้ แค่ดอดาวมันจะสูงเฉยๆเดี๋ยวจะลงไว้ให้นะครับ โอเค ยินดีนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะเดี๋ยวก็ถ้าจะดูก็ปล่อยดูต่อก็ได้นะครับ แต่คลิปนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วครับ สวัสดีครับ